ถึงแคปชั่นจะเสี่ยว แต่ก็มีเธอคนเดียวในใจนะฮะ
เอ้ ยถึงพี่จะไม่ใช่เค้กที่นุ่มฟูแต่พี่จะเป็นเนื้อคู่ที่นุ่มนวล
เอ๊ะ
โดนตัดหน้า
อะไรของมันวะ
แฉข่าวเช้า
เอามาที่อันดับสามก่อนเราทำอะไรกันวันนี้
แรปไหม
แล้วแล้วแต่พี่เชาแล้วกัน
เบื่อแล้วแรปเบื่อแล้วแหละ
เอาเป็นแบบว่าหลอนๆไหม
เออหลอนๆอีกแล้วเหรอ
หรือว่าจะเอาเป็นรถบัม
เอ้ยรถบัมรถบัม
อ่ารถบัมรถบัมอ่ารถบัม
เอาชอบรถบัมคุณชอบรถบัม
รถบัมไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ
งั้นอันดับสามเลยไหม
เอออันดับสาม
ปุ่มอยู่นี่เล่นเองนะ
อ่ะ
กดเพจด้วย
ไปครับผม
อันดับสามนะ
เทรนด์ทวิตเตอร์มาแล้วจ้
นี
สวัสดีพ่อแม่พี่
า
่
น้องด้วยนะเขียวผม
มาแล้วมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
มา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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
อันดับสามของ
เอารู้
เออ
ทำไมอ่ะ
อย่าแย่งดิอย่าแย่ง
ก็บิวให้ไง
เริ่มเริ่มใหม่มันจะแย่งพี่ชาว
โอเค
อันดับสามของเฮียนะครับ
ครับผม
แต่กลัวมะตูมน้อยใจ
อันนั้นนั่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 นปุ๊บปุ๊บ
ยกให้มะตูมก็ได้ ขึ้นเล่นเลยจ้ะน้องสาว
ไม่ อันดับที่สามเนี่ยค่ะท่านผู้ฟัง แฮชแท็กอ้อนก่อนเดี๋ยวไป
ไอ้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 อันก่อนเดี๋ยวไปเลย
เป็นแฮชแท็กที่เหล่าบรรดาแฟนๆของสองหนุ่มนะฮะ มาเลยนะสองหนุ่มก็คือหนุ่มดุลล่มจำปาฮะ
อ่ะฮะ
และบาสสุรเดชฮะ
สุดยอดครับผม
ร่วมกันนะรวมภาพโมเมนต์งุงงิงกุ้งกิ้งกันนะครับผม
<laughs>
อ้อนกันจนเป็นแฟนวีจนตัวแตกไปเลยเคียบผม
โอ้โหหวานแหววแก้วมังกรกันเลยทีเดียว
กลายเป็นแฮชแท็กอ้อนกันอ้อนกันเดี๋ยวไป
นี
คว้าอันดับสามขอ่งเช้านี้ไปเลยเชอะ
อื้อหือ
ฮะ ชะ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 
ชาวเน็ตถามมาฮะ
ว่าไงครับผม
มะตูมมึงพูดอะไรฟังไม่รู้เรื่อง ไปต่อกันที่อันดับสองเลยนะฮะ
ครับผม
แฮชแท็ก IceCream
ว้าว
โอ้ยสุดยอดเลยหวานเย็นน่ะ
อดใจรอไม่ไหวแล้วจ้ะแม่จ๋า
นี่
ตอนนี้บริงเจ้าโลกกำลังนับถอยหลังรอเพลงใหม่ล่าสุดอย่าง Ice Cream
เขาว่าไงบ้าง IceCream อ่ะ
IceCream ของ blackpink นะครับจะมีการ featuring กับ featuring กับ selena gomez
โอ้โห สุดยอด
ซึ่งวันนี้นะฮะทาง Youtube นะครับของ blackpink ก็จะได้มีการปล่อย teaser ออกมาด้วย บอกเลยว่าน่ารักแบบกรุบสุดๆ
โอ้ย
มาอันดับหนึ่งแล้วทุกคนรอคอยแฮชแท็กนี้ครับพี่เชา
มาที่นำหนึ่งกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับผม
จัดไปเคียบผม
คนมีของอย่าแกล้งกันสตรีมีครรภ์อีกเก้าเดือนคลอดนะฮะ
มาแล้วเคียบผม
ตอนแรกคิดว่าตัวเองน่ารักเป็นคนตลกครับแต่พอส่องกระจกเฮ้ยเป็นคนตลกน่ารักอะ
เอ้ ยพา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 
มาที่อันดับหนึ่งครับแฮชแท็กจะขอก็รีบมาขอฮะ
เอ้ยจะขอก็รีบมาขอ
หลังจากที่มีคลิปหนึ่งถูกปล่อยออกมาบน ทวิตเตอร์ ครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่รู้ใครปล่อยออกมานะครับล่ามโซ่ไว้มันหลุดออกมานะครับผม ซึ่งมีเนื้อความว่าแฟนคลับของหนุ่มกราฟครับ
เฮ้ย
กราฟคณาวุฒิครับบอกหนุ่มกราฟว่าสิบโอ้โหเพลงหมดฮะ
น้องกับ
โอ้ยโอ้โหหมดรอบ
โอ้ยกลัฟกำลังมา
มาขึ้นใหม่ครับผมรอบใหม่มาแล้วนะฮะ
ว้าไป
สองมือลงเปล่าสองเท้าก้าวเข้ามา
ว้าไป
หนุ่มกราฟบอกสิบเก้าล้านพร้อมตอนนี้มีใจหรือยังคะ
เว้
ทางหนุ่มกราฟก็ได้ตอบกลับไปว่าก็พี่เขาบอกว่าแค่พร้อมแล้วแต่ก็ไม่เห็นมาสักที
ย พี่มิวไปไหน
งานนี้แฟนๆของทั้งสองหนุ่มมิวกราฟครับผมเลยเตรียมตัดชุดกันยกใหญ่เลยทีเดียว แถมมาดันแท็กหนุ่มถามมิวว่าเมื่อไหร่จะมาขอคะ
เฮ้ยมิวกลับมาจะขอเป็นแฟนกันเลยไปงานแต่ง
สุดยอดเลยหวานลูกไก่ร้องหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
เฮ้ย เฮ้ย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 
ซาลาเปาที่ว่านิ่มเนี่ยยังไม่น่าจิ้มเท่าหน้าเธอนะฮะ
เฮ้ย
สุดยอดมากครับตรงนี้
เจ้
ฟิตเนสก็อยากไปครับแต่ว่าหัวใจอยู่ที่ชาบู
เฮ้ยก่อนโควิดจะกินปอดอยากเข้าไปก่อนแล้วกินเธอ
เฮ้ยสุดยอดครับงานนี้เป็นแฟนสองหนุ่มครับผม
เอาเดี๋ยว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  คุณไม่มีเลย
มีสิมีสิมีสิ
มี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 
อ่ามีไหนลอง
ถึงแคปชั่นจะเสี่ยว
อ่า
แต่ก็มีเธอคนเดียวในใจนะฮะ
เอ้ย
ถึงพี่จะไม่ใช่เค้กที่นุ่มฟูแต่พี่จะเป็นเนื้อคู่ที่นุ่มนวล
เอ๊ะ
โดนตัดหน้า
อะไรของมันวะ อยากฟันขาวให้ใช้คอเกต อยากได้เธอพิเศษ คอรายมานะฮะ
และที่สำคัญคือแถมมาดันแท็กถามหนุ่มมิวว่าเมื่อไหร่จะมาขอคะ
เออ
จนขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งไปเลยทีเดียว ไม่ใช่คนชอบอ่อยนะฮะแต่ทำตัวอร่อยไปวันๆนะจ๊ะ สุดยอดแล้วทั้งช้างครับผมและนี่คือเทรนด์ทวิตเตอร์สามอันดับของเราในเช้านี้ฮะ
ปะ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 
พ่อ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 
โอเคเย่
เออ
เหนื่อยจัง
เหนื่อยจริง
เฮ้ยพี่แรปอย่างเดียวเถอะ
เฮ้ยก็ดีนะ
อันนี้ก็ดีเหรอ
นี่ก็ดี
เปลี่ยน feel
กูฟังบอกว่าโอ้ยรอบนี้นานจังเลยนะรอต่อแถวอยู่นะฮะ
อะไรนะฮะ
รอต่อแถวอยู่อะ
อ่ะต่อแถวนะฮะ
อยากขึ้นรถบัมบ้าง
จะเหลือแล้วฮะไปต่อครับพุทธ
พอแล้ว
แฉข่าวเช้า